อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องที่ศรัทธาในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์ที่ชีวิตของเรายืนยาวมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ เรามาละหมาดวันศุกร์ก็เพราะว่าเราศรัทธาต่ออัลลอฮ์ แล้วเราก็กลัวการอาซาบของอัลลอฮ์ คนเราพี่น้องครับ การอีหม่านต่ออัลลอฮ์เนี่ยมันมีหลายระดับ บางครั้งมันก็ขึ้นสูง บางครั้งมันก็ลด นี่แหละอีหม่านเขาบอกยาซีดวายังกุส บางเวลามันก็เพิ่มบางเวลามันก็ ลดลง บางครั้งเราละหมาดฟัรดู5เวลาไอการที่จะลุกขึ้นละหมาดสุนัต นะครับเราก็มองว่าละหมาดสุนัตทำเมื่อไรก็ได้ และอีกอย่างหนึ่งถ้าไม่ทำมันก็ไม่ได้บาปอะไร นะครับก็เลยละหมาดแต่ฟัรดูอย่างเดียว แต่ให้เรารู้นะครับการละหมาดสุนัตไม่ว่าจะเป็นกอบลียะบะดียะมันจะมาทำให้ละหมาดฟัรดูของเราสมบูรณ์ เราไม่รู้หรอกครับว่าละหมาดฟัรดูของเราเนี่ยจะสมบูรณ์หรือเปล่า ตั้งแต่ตักบีรอตุนอิหรอมจนกระทั่งให้สลาม เราไม่รู้เลยแต่เราก็คิดว่าเอาละอย่างน้อยๆเราก็ตั้งใจทำแต่ถ้าหากว่ามันสมบูรณ์เมื่อไร นะครับมันก็จะถูกตอบรับณที่อัลลอฮ์แต่ถ้ายังไม่สมบูรณ์ ละหมาดสุนัตไม่ว่าจะเป็นกอบลียะบะดียะมันจะถูกนำมาสมทบเพื่อให้ละหมาดของเราสมบูรณ์ นั้นในวันศุกร์พี่น้องครับเรามามัสยิดสิ่งแรกที่เรารู้ก็คือละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิด วันศุกร์ไม่มีสุนัตกอบลียะ วันศุกร์ไม่มีสุนัตกอบลียะ ที่เป็นคำพูดจากท่านนบีหรือการกระทำของท่านนบี การละหมาดวันศุกร์ที่เราเห็นตามสุเหร่าต่างๆที่เป็นสุนัตกอบลียะเป็นเพียงกิยาส ของอุลามะบางท่านเท่านั้นเขากิยาสละหมาดวันศุกร์กับละหมาดซุฮรี เมื่อละหมาดซุฮรีมีการกิยาส นั้นละหมาดวันศุกร์ก็ มีสุนัตก่อนด้วยเขาใช้กิยาสกิยาสแปลว่าปรับเทียบ เอาอันนี้ไปเทียบกับอันนี้นั่นเราจึงเห็นหลายคนหลายมุเกมนะครับเขามาสู่เราปั๊บเวลาเขาจะอาซานสองครั้ง พี่น้องเคยเห็นไหมอาซานในสมัยนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอาซานวันศุกร์ครั้งเดียว อาซานวันศุกร์ครั้งเดียว ในสมัยอบูบักรนบีเสียชีวิตไปแล้วอบูบักรอัสซิดดีก ก็อาซานครั้งเดียว มาในยุคของไซนาอุมัรอบูบักรเสียไปอุมัรคนเป็นคอลิฟะห์ก็อาซานครั้งเดียว แต่อาซานสามครั้งมาจากสองครั้งมาจากไหนอ่ะ ในยุคของไซนาอุสมานตอนที่อุสมานหรือไซนาอุสมานเป็นคอลิฟะห์ ไซนาอุสมานนี่เป็นคอลิฟะห์คนที่สามแล้วนะหลังจากนบีเสียชีวิต แรกๆก็อาซานครั้งเดียวแต่ต่อมาเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไปอยู่กันที่แถวตลาด จะไปอยู่กันแถวตลาด ได้เวลาละหมาดแล้วยังไม่มากันเลยไซนาอุสมานก็เอ๊ะทำไมอ่ะ ไปอยู่ที่ไหนยังไม่มากันอีก หลังจากนั้นไซนาอุสมานก็เลยสั่งคนคนหนึ่งให้ไปอาซานที่ตลาดเลย อาซานก่อนเข้าเวลาอุลามะอธิบายว่ากูไบเลน กอบลุน แปลว่าก่อน ถ้าอิสมุตัสกีรในดาของวิชานาฮูซอรับ กอบลูแปลว่าก่อนถ้ากูไบ แปลว่าก่อนนิดหน่อย เขาเรียกอิสมุตัสกีร ก็ไปอาซานเวลาอาซานแล้วเนี่ย เขาก็จะ รีบมาสู่เรากันเลยเพราะสมัยก่อนไม่มีนาฬิกาไม่มีอาซานไม่มีไมโครโฟนนั้นให้เรารู้ว่าอาซานสองครั้งนี่มันมาจากไหนมาในยุคการเป็นคอลิฟะห์ของไซนาอุสมานซึ่งเป็นคอลิฟะห์คนที่สาม ไซนาอุสมานก็สั่งให้คนไปอาซานที่ตลาดเวลาอาซานแล้วเวลาพวกคนได้ยินอาซานก็รีบมามัสยิด คราวนี้บ้านเรา ก็เอาบวกกัน เวลาอาซานครั้งแรก อาซานครั้งแรก เข้าเวลา แต่อาซานอีกครั้งหนึ่งตอนเขาเตะขึ้นมุนบัต แต่ของไซนาอุสมานอาซานสองครั้งเนี่ยครั้งแรกก่อนเข้าเวลา ฉะนั้นวันนี้แหละพี่น้องครับชีวิตคนเราเนี่ยถ้าเราไม่เรียนไม่ศึกษาประวัติศาสตร์มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ เวลาอาซานครั้งแรกเสร็จ มากันหมดละ คนมากันหมดเวลาอาซานอัลลอฮฺอักบัรอาซานเสร็จก็ลุกขึ้นละหมาดสุนัตกอบลียะสองครั้ง สมัยนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่มีแบบนี้ สมัยนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่มีการกระทำแบบนี้ อาซานเสร็จแล้วปุ๊บลุกขึ้นทำละหมาดสองรอกาตละหมาดเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาเตะขึ้นมิมบัตเขาเตะขึ้นมิมบัตให้สลามข้างล่างอาซาน ไม่มีนบีไม่เคยทำนบีไม่เคยบอกแบบนี้ว่าทำแบบนี้แบบนี้นะ สมัยนบีมาจากบ้านบ้านนบีติดกับมัสยิดนบีเดินออกมานบีก็ขึ้นมิมบัตแล้วนบีก็ ขึ้นมิมบัตซอฮาบะห์ ไซนาบิลานก็ทำการอาซาน นั่นในยุคของท่านนบีแต่บ้านเราไปเอาแบบอย่างของยุคไซนาอุสมานมา แล้วเอามาก็ไม่เหมือน ไซนาอุสมานไม่ได้สั่งว่าอาซานเสร็จแล้วละหมาดสุนัตกอบลียะสองรอกะอัตนะละหมาดเสร็จแล้วคอเตบค่อยขึ้นมิมบัตนะมันไม่มีหรอกพี่น้อง มันไม่มีแบบนี้ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าไม่เรียนไม่ศึกษา สืบทอดกันต่อไปก็เป็นแบบนี้แหละ แล้วคนที่ไปจบนอกจบไคโรจบมาดีนะรู้ไหมรู้แต่ไม่พูด รู้แต่ไม่พูด สมัยไซนาอุสมานที่เขาทำสองเนี่ยเขามีเหตุ เพราะคนยังไม่ได้มาสู่เราและเขาก็ไม่รู้ว่าเข้าเวลาแล้ว ต้องไปอาซานเวลาอาซานอัลลอฮฺอักบัรที่ตลาดทุกคนก็รีบมามัสยิดกันเลยในวันศุกร์เป็นแบบนั้นนี่นาฬิกาก็มีการนัดหมายก็มี เสียงอาซานเสียงตามสายก็มี มีทุกอย่าง แต่ก็ยังคงรักษาการกระทำแบบในยุคของไซนาอุสมานอีกไม่รู้ว่า คิดเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร ทำไม ในเมื่อว่ามันไม่ได้มีเหตุการณ์อย่างยุคของไซนาอุสมานแล้วรู้แล้วว่าเที่ยงคืนโต๊ะคอเตบขึ้นมิมบัต รู้แล้วว่าเข้าเวลาเนี่ยเที่ยงเท่านั้นเที่ยงเท่านี้แต่ก็ยังรักษามาตรฐานเหมือนกับยุคไซนาอุสมานอีก มันไม่ใช่อะไรหรอกครับพี่น้องก็เพื่อที่จะเอาชนะ ถ้าลองเปลี่ยนแปลงก็จะกลายเป็นสุนนะกลายเป็นคณะใหม่ แค่นั้นแหละครับ แล้วก็ไปจบไคโรมารู้ไหมรู้ จบมะดีนะห์รู้ไหมรู้ แต่ทำไมยังคงแบบนั้นนะ ก็ฝืนมติประชาชนไม่ได้ ไม่ใช่ไม่รู้ รู้ถึงเหตุผลว่าไซนาอุสมานทำไมถึงให้มีอาซานสองครั้ง แล้วก็ไซนาอุสมานบอกอาซานครั้งแรกเสร็จละหมาดสุนัตกอบลียะหรอไม่มีทั้งนั้นแหละพี่น้อง ฉะนั้นวันนี้เป็นการเอาตรงนั้นมาบวกกับตรงนี้เอาตรงนี้มาบวกกับตรงนั้นเวลาอาซานครั้งแรกจบแล้วก็ละหมาดสุนัตกอบลียะสองรอกะอัด เอาจากการกิยาส ของอิบนุฮะญัร เป็นอุลามะอาเลมคนหนึ่งเป็นอุลามะอาเลมคนหนึ่งที่อธิบาย ซอฮีฮ์บุคอรี ชื่ออิบนุฮะญัร ส่วนซอฮีฮ์มุสลิมชื่ออิหมัมนาวาวีทั้งสองเป็นอุลามะในสายมัซฮับชาฟีอีทั้งคู่ และเป็นคนอาเลมเป็นคนที่โลกยอมรับนั้นวันนี้นะครับเราพยายามเดินตามแบบอย่างของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยอยากให้พี่น้องได้รู้ว่าไอการอาซานสองครั้งวันศุกร์ที่เราเห็นกันมาจากไหน หนึ่งมาจากในยุคของไซนาอุสมานซึ่งเป็นคอลิฟะห์คนที่สาม แล้วก็อาซานนั้นไปอาซานที่ตลาด แล้วมีที่ไหนล่ะอาซานที่สุเหร่ากับตรงนี้แหละอาซานจริงกับตรงนี้แหละ ไปเอาแบบมาจากไหน ไปเอามาจากไหน เขาได้เวลาแล้วอัลลอฮฺอักบัรเขายังไม่เข้าเวลาที่ไปอาซานอาซานประกาศให้รู้ว่าเดี๋ยวจะเข้าเวลาละหมาดวันศุกร์แล้วนะ แต่นี่เข้าเวลาแล้วเพิ่งอาซานแล้วเดี๋ยวก็อาซานอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องจำให้ดีนะครับอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่มีแบบเราต้องหลีกห่าง ไม่ได้สอนให้ใครเป็นคณะใหม่แล้วก็ไม่ได้สอนให้ใครเป็นคณะเก่า นั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรักษานั่นก็คือไปดูแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราไม่ได้ปฏิเสธ การกระทำของในยุคของไซนาอุสมาน แต่มันเป็นทางเลือกสำหรับเราว่าเรา จะเลือกเดินตามแนวทางที่นบีวางไว้อบูบากัรสานต่อไซนาอุมัรสานต่อแล้วมายุคไซนาอุสมานที่เขาทำเพราะเขามีเหตุผลไม่ใช่อยู่เฉยๆก็นึกจะอาซานก็อาซานนึกจะทำไม่ตรงนบีก็ทำไม่ใช่ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นอบูบากัรอุมัรอุสมานอาลีคนเหล่านี้เป็นคอลิฟะห์อัรรอชิดูนเป็นคอลิฟะห์ที่นบียืนยันว่าได้เป็นชาวสวรรค์ ฉะนั้นไม่ว่าสิ่งใดที่สี่คนนี้ทำเราสามารถทำตามได้เพราะนบียืนยันว่าอะลัยกุมบิซุนนะตีวะซุนนะติลคุลาฟาอิรอชิดีนอัลมะฮดียีนยึดตามฉันนะนบีบอกตัวนบีก่อนหลังจากนั้นก็บรรดาคอลิฟะห์ที่เที่ยงธรรมคอลิฟะห์ที่เที่ยงธรรมก็อบูบากรอุมัรอุสมานอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุมอันนี้ก็ให้พวกเราได้รู้ว่าการมาละหมาดวันศุกร์ สิ่งใดที่เป็นสุนนะห์ ถ้าเราเดินทางมาจากบ้านขึ้นมัสยิดสิ่งที่เราจะทำ ตะฮิยะตุลมัสยิด2 รอกะอัต ก่อนที่เราจะนั่ง แต่ถ้าหากว่าเราเดินมาถึงแล้วเขาอิกอมาแล้วไม่มีสุนัตใดๆทั้งสิ้นให้มายืนแถวเลย หรือแม้กระทั่งเรากำลังละหมาดสุนัตตะฮิยะตุลมัสยิดอยู่รอกะอัตที่สองขึ้นมารอกะอัตที่สองมุอัซซินอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรเลิกแล้วก็มาเข้าแถว นบีบอกว่าไม่มีละหมาดสุนัตใดๆเมื่อถึงเวลาอิกอมะห์ไม่ใช่จะทำแล้วเร่งให้จบ ไม่มีสุนนะห์นะครับและไม่ต้องให้สลาม ขณะยืนอยู่เวลาเขาบอกอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เลิกละหมาดทันทีเพิ่งได้รอกะอัตเดียวล่ะ เพิ่งได้รอกะอัตเดียวก็ต้องเลิกเดินมาเลยไม่ต้องอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ไม่มี เลิกแล้วก็เดินมาเข้าแถว อันนี้อยากให้พวกเราได้รู้ว่าถ้าหากว่าเราจะไปละหมาดอะไรก็แล้วแต่ไปมัสยิดไหนก็แล้วแต่เราละหมาดสุนัตอยู่จะละหมาดซูรี อัสรีมักริบอะไรก็แล้วแต่เรานี่ขึ้นไปละหมาดตาฮิยะตุลมัสยิดเรามาทีหลังเขารอกันอยู่แล้วเราก็อัลลอฮฺอักบัร ละหมาดตาฮิยะตุลมัสยิดก่อน ได้หนึ่งรอกะอัต เวลาได้หนึ่งรอกะอัตแล้วทำไงต่อทางนู้นอัลลอฮฺอักบัรเลิกเลย เลิกเลย เชคอุซัยมีนบอกว่ายกเว้นกรณีว่าจะให้สลามแล้วจะให้สลามแล้วให้สลามให้จบแล้วก็มา แต่ถ้ายังเหลืออีกหนึ่งรอกะอัตอย่างนี้ให้เราเลิกแล้วก็มายืนเข้าแถวเพราะหะดีษของนบีว่าไม่มีละหมาดสุนัตใดๆแล้วถ้ามีการอิกอมะห์อิกอมะห์เนี่ย อาซานเนี่ยแปลว่าการประกาศให้คันรู้ว่าเข้าเวลาละหมาดแล้วนะ แต่อิกอมะห์เนี่ยแปลว่ายืนพร้อมจะตักบีรอตุนอิรอมแล้วนะเขาเรียกอิกอมะห์ นะครับแล้วอิกอมะห์นี่สุนนะสำหรับผู้ชาย ไลซะฟิสุนนะลินนิซะไม่มีสุนนะสำหรับผู้หญิง นั่นผู้หญิงจะละหมาดอะไรก็แล้วแต่ตามหะดีษที่ซอฮีฮ์ไม่มีให้ผู้หญิงทำการอาซานและอิกอมะห์ ส่วนหะดีษที่บอกว่าภรรยานบีอิกอมะห์หะดีษันดออีฟันเป็นหะดีษดออีฟ ดันผู้หญิงไม่มีอิกอมะห์ไม่มีอาซานไม่มีอิกอมะห์ ผู้หญิงกลุ่มหนึ่งในสมัยนบีพี่น้องรู้ไหมเวลาเขาจะละหมาดกลุ่มพวกเขาอะนบีส่งซอฮาบะห์ไปอาซานให้พวกนางหน่อยเพราะอยู่ไกลนบีเคยส่งซอฮาบะห์ให้ไปอาซานให้กลุ่มผู้หญิงและบางครั้งนบีก็ให้ซอฮาบะห์เนี่ยไปนำละหมาดให้กับสุภาพสตรีที่ยังหมู่บ้านหนึ่ง นั้นวันนี้ให้รู้นะครับว่า บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะมองว่าเอ๊ะมันเล็กๆน้อยๆพี่น้องจำให้ดีอะไรก็ตาม ถ้ามันไม่ตรงกับสุนนะห์นบี อย่าไปยุ่ง ยกเว้นว่าความหมายของมันเนี่ย สอดคล้องกับการกระทำอันนี้ แล้วก็ยุมฮูรอุลามะหรือบรรดาซอฮาบะห์เขาอิจมะแปลว่าลงมติแล้วว่าเรื่องนี้ ต้องทำแบบนี้นะครับอันนี้ก็ให้เราได้รู้ว่า เรื่องของวันศุกร์เรามาถึงละหมาดสุนัต บะดียะไลสกอบลียะไม่มีสุนัตกอบลียะแต่ละหมาดสุนัตหลังวันศุกร์สิมีทั้งการกระทำและมีทั้งคำพูด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวพี่น้องจำให้ดีนะครับอย่าให้ละหมาดสุนัตกอบลียะเป็นเพียงคนแก่ๆเป็นเพียงเฉพาะเด็กนักเรียนเราจะเป็นใครเราก็จะไม่แพ้คนแก่ๆไม่แพ้นักเรียน เราจะเป็นพนักงานออฟฟิศเราจะเป็นใครก็แล้วแต่เสียสละไปช้าหน่อย ละหมาดสุนัตบะดียะนบีบอกว่ามันกานะมุซัลลียันใครละหมาดวันศุกร์เสร็จแล้วฟันยูซัลลีอัรบะอันบะดาอู บะดะฮาใครก็ตามที่ละหมาดวันศุกร์เสร็จแล้วฟันยูซัลลีจงละหมาดอีก บะดันจุมอะห์เนี่ยอัรบะอันสี่รอกะอัต นั้นวันนี้เวลาละหมาดวันศุกร์เสร็จแล้วพี่น้องอย่ารีบไปไหน เราจะไม่แพ้คนแก่ๆเราจะไม่แพ้เด็กนักเรียน เราจะเป็นคนหนุ่มคนหนุ่มที่ไม่แพ้เด็กเรียนซะนาวี เราละหมาดทีละสองรอกอัดให้สลามสองรอกอัดให้สลาม แต่อย่างน้อยๆก็สักสองรอกอัดอันนี้ สิ่งที่อิบนุอุมัรเนี่ยได้เห็นว่านบีเคยละหมาดสองแต่นบีบอกเลยใครก็ตามละหมาดวันศุกร์เสร็จแล้วฟันยูซอลลีบะดาฮาอัรบันจงละหมาดสี่รอกอัด จงละหมาดสี่เราจะละหมาดที่บ้านได้ จะละหมาดที่มัสยิดได้จะละหมาดที่ออฟฟิศได้นั้นอย่าทิ้งอันนี้อุลามะบางท่านบอกว่าการละหมาดสุนัตหลังวันศุกร์เนี่ยเป็นวาญิบนะบางท่านนะถึงขั้นวาญิบ แต่อุลามะส่วนใหญ่ถือเป็นซุนนะตัลมุอักกะดะตันเป็นซุนนะมุอักกะดะ นั้นวันนี้สิ่งอะไรที่นบีเน้นซุนนะนบีเนี่ยบางทีเนี่ย อันนี้นบีเน้นมากอย่างเช่นสุนัตกอบลียะก่อนละหมาดซุโบฮ์ ทั้งชีวิตนบีไม่เคยทิ้งสุนัต กอบลียะก่อนละหมาดซุโบฮ์สองรอกาตไม่ว่าจะอยู่บ้านอยู่มัสยิดอยู่เดินทางออกไปทำสงครามนบีจะไม่ทิ้งสุนัตก่อนละหมาดซุโบฮ์สองรอกาตอันนี้ก็อุลามะก็บอกว่าเป็นวาญิบเหมือนกัน แต่บางท่านก็บอกเป็นซุนนะห์มุอักกะดะทิ้งไม่ถึงขั้นบาป นั้นวันนี้อะไรที่มันจำเป็นมันไม่ถึงขั้นฟัรดูไม่ถึงขั้นวาญิบแต่มันรองกับวาญิบรักษามันไว้นะครับ ละหมาดสุนัตหลังวันศุกร์สี่รอกะอัต นี่คือคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิริมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรอฮีม إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر.